สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ค่ะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวบรรยากาศช่วงยามเช้านะคะ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเราอยู่กันที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ ก็เวลาประมาณสักโมง7 โมงนะครับ7 โมงประมาณ15
บรรยากาศประมาณ 7 โมงกว่า
นาที
ค่ะ หลังจากที่เราใส่บาตรข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่บาตรแล้ว
เดี๋ยวเราก็ กำลังจะไปที่ภูทอกนะคะคุณผู้ชม แต่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นหมอกเพราะว่าเริ่มสายแล้วนะคะ แต่เรามาครั้งหนึ่งก็ต้องมาสัมผัสให้ได้นะคะ ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไป ชมวิว
ริมน้ำโขง
ของแม่น้ำโขงก่อนดีกว่า
เนี่ย ฝั่งนู้นก็คือสปป.ลาวนะครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นสปป.ลาวนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีแม่น้ำโขง ขวางกั้นเท่านั้นเอง
เขตแดน
ใช่แล้ว นี่ก็จะเป็นจุดที่เรามาใส่บาตรอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะคุณผู้ชม เป็นถนนคนเดิน ไปพี่นัทเราไปภูทอกดีกว่า
จ้ะ ไป
แต่ถนนคนเดินเราไม่ได้ไปใส่บาตรตรงนู้น เราอยู่ใส่ตรงนี้ เราก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วหน้าวัดไงคะ
เราไม่ได้ ไม่ใช่แต่เราไม่ได้วิวบรรยากาศของบ้านไม้นะพี่นะ
<laughs>
แต่บ้านไม้เมื่อวานเราก็ถ่ายแล้วเนาะไม่เป็นไรเอาหลายๆแบบ
เมื่อวานนี้ฮันได้มาแล้วบ้านไม้
นี่นะคะคุณผู้ชม
น้องแมม
ตอนนี้นะคะแบมก็ อยู่ที่แม่น้ำโขงนะคะ คุณผู้ชม
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
<laughs> พี่นัทคะ นัทถ่ายรูปตรงวัดท่าคกให้หน่อย อันนี้ป้ายวัดนะคะไป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไป
สวยค่ะ
สวยไหม
สวย
เข้าไปข้างในปะคะ?